ในกรุงสาวัตถีมีชายหนุ่มสองคนเป็นเพื่อนกัน แต่ว่าคนหนึ่งเป็นพุทธศาสนิกชนเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นสาวกของพวกนิครนนับถือนิครนเป็นศาสดา แต่อย่างไรก็ตาม ทั้งสองคนนั้นแม้จะต่างลัทธิต่างศาสนากัน แต่ความสนิทสนมและความคุ้นเคยในฐานะเพื่อนก็มิได้แตกต่างไปตามด้วย สมัยก่อนที่ยังไม่ได้มีลัทธิศาสนามาแบ่งแยก เคยรักกันอย่างไร เดี๋ยวนี้ก็ยังคงรักกันอย่างนั้น จะขัดใจกันบ้างก็เพียงบางครั้งบางคราว แต่นั่นก็อยู่บนพื้นของความปรารถนาดีที่มีต่อกันเสียมากกว่า คอรหทินคือคนที่เป็นสาวกของนิครน เชื่อมั่นเหลือเกินว่าพวกศาสดาของตนเป็นสัพพัญญูรู้แจ้งสิ่งทั้งปวง ไม่ว่าอดีตอนาคตหรือปัจจุบัน ตลอดถึงใครกำลังทำ กำลังคิด หรือกำลังพูดอะไรที่ไหน ถ้าต้องการรู้จะรู้ได้หมด และมักนำความเชื่อของตนดังกล่าวนี้ มาพูดให้สิริคุตเพื่อนที่เป็นชาวพุทธฟังอยู่เสมอ สิริคุตเองฟังแล้วก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ที่เชื่อก็เพราะเชื่อในตัวเพื่อนซึ่งเป็นคนดี ตั้งแต่คบกันมาไม่เคยโกหกหลอกลวงตนเลย แต่ที่ไม่เชื่อก็เพราะวัตรปฏิบัติต่างๆของพวกนิครนดูแล้วก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่จะเป็นผู้ทรงไว้ ซึ่งคุณวิเศษถึงอย่างนั้นครั้นจะพูดถึงความรู้สึกที่ไม่เชื่อนี้ให้เพื่อนของตนทราบ ก็เกรงว่าจะขัดใจเพื่อน จึงได้แต่เก็บความรู้สึกอันนี้ไว้ในใจเรื่อยมา จนกระทั่งวันหนึ่ง คอรหทินมาที่บ้าน ซึ่งก็เป็นไปตามปกติเหมือนอย่างเคย คือชวนให้สิริคุตหันมานับถือศาสนาของตน คือพวกนิครน สิริคุตก็เลยตัดสินใจที่จะทดสอบคุณวิเศษของพวกนิครนดู จึงสั่งให้คอรหทินช่วยนิมนต์พวกนิครนให้มาฉันที่บ้านของตน ฝ่ายคอรหทินได้ยินสิริคุตบอกเช่นนั้นก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก รีบลาเพื่อนแล้วรีมาหาพวกนิครนทันที พวกนิครนเมื่อรู้ว่าสิริคุตนิมนต์ให้ไปฉันที่บ้าน ต่างก็ดีใจกันเป็นการใหญ่ คิดว่าแผนการของพวกตนสำเร็จแล้ว พร้อมกันนั้นก็คิดเลยเถิดต่อไปว่า นับแต่นี้ไปพวกเราก็คงอิ่มหมีพีมันกันทั่วหน้า ในฝ่ายของสิริคุตนั้นก็วางแผนที่จะทดสอบพวกนิครนพร้อมด้วยมีการลงโทษไว้ดังต่อไปนี้ ให้ขุดหลุมยาวทั้งสองข้างระหว่างเรือนทั้งสองหลัง แล้วเอาอุจจาระผสมโคลนใส่ลงไปจนเต็มหลุม จากนั้นให้ตอกหลักตรงปากหลุมทั้งสองข้างแล้วเอาเชือกขึงให้ตึงเอาเก้าอี้ซึ่งใช้เป็นอาสนะวางให้เท้าข้างหน้าอยู่ตรงหน้าหลุมส่วนเท้าข้างหลังให้อยู่บนเชือกเสร็จแล้วเอาเครื่องปูลาดปิดข้างบนไม่ให้มองเห็นหลุม กะว่าเมื่อพวกนิครนมานั่งแล้วขาเก้าอี้ที่วางอยู่บนเชือกจะได้พลาดจากเก้าอี้พวกนิครนก็จะเสียหลักตกลงไปในหลุม ถ้าหากพวกนิครนเป็นสัพพัญญูจริง ก็ไม่ต้องได้รับการทดสอบอย่างนี้ แต่ถ้าไม่ใช่ แน่นอนว่าจะต้องตกลงไปในหลุม ฉะนั้นจึงควรได้รับโทษเป็นการสั่งสอนในฐานะที่โกหกชาวโลก สิริคุตจึงสั่งคนให้คอยคุมและจับขึ้นจากหลุมโบยคนละทีแล้วไล่ออกจากบ้านไป ตามทางที่พวกนิครนวิ่งหนีไปนั้น สิริคุตสั่งให้โรยปูนขาวให้มากเพื่อจะได้ลื่น พอพวกนิครนวิ่งไป ทั้งที่ตัวยังเปื้อนโคลนผสมอุจจาระอยู่นั้นก็จะล้ม จากนั้นก็ให้คนคอยดักอยู่ตามทางเพื่อคอยตีไล่ส่งนิครนพวกนั้นอีกต่อหนึ่ง เมื่อสิริคุตกำหนดและปฏิบัติตามแผนอย่างนี้แล้ว ถึงวันที่นิมนต์พวกนิครนมาฉันครหทินก็รีบมาที่บ้านสิริคุตตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อดูลาดเลาก่อนว่าสิริคุตเตรียมอาหารตลอดถึงอาสนะไว้พร้อมแล้วหรือยัง ครั้นเห็นแล้วว่าทุกสิ่งเรียบร้อยก็รีบไปยังที่อยู่ของพวกนิครนทันที พวกนิครนได้ยินครหทินมาบอกว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วขอให้เตรียมตัวไปบ้านสิริคุตได้ก็ยินดีกันทั่วหน้า ต่างก็นึกถึงโภชนาหารอันโอชาที่คิดว่าสิริคุตคงเตรียมไว้พร้อมแล้ว แต่ความจริงแล้วตุ่มใหญ่ๆ3หรือ4ตุ่มที่สิริคุตสั่งให้คนเอาใบตองปิดปากไว้แล้วเอาเชือกมัดไว้ซึ่งครหทินเห็นมานั้นเป็นตุ่มเปล่าไม่มีข้าวแม้เพียงเม็ดเดียวอยู่ในตุ่มนั้นที่ครหทินเห็นก็เป็นเพียงข้าวเปรอะที่ปากตุ่ม ซึ่งสิริคุตสั่งให้คนเอาไปติดไว้เป็นการลวงตาครหทินให้เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วเท่านั้น และคิดว่าถ้าศาสดาของเพื่อนเป็นสัพพัญญูจริงก็คงจะสามารถเนรมิตตุ่มเปล่าให้มีข้าวเต็มขึ้นมาได้เหมือนอย่างที่ผู้มีฤทธิ์ท่านอื่นๆทำได้มาแล้ว พวกนิครนประมาณ500ได้เดินทางมายังบ้านของสิริคุตด้วยอาการสงบเสงี่ยม เพียบพร้อมด้วยความสำรวมอย่างน่าเลื่อมใส สิริคุตได้ออกมาต้อนรับยืนพนมมือไหว้ กล่าวนิมนต์ให้เข้าไปข้างใน ใจหนึ่งก็หวาดหวั่นเมื่อเห็นพวกนิครนเดินเข้าไปโดยไม่เฉลียวใจแม้แต่น้อย อีกใจหนึ่งก็คิดไว้ว่าถ้าท่านเป็นพวกสัพพัญญูจริง เหตุการณ์เลวร้ายต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้น เพราะเมื่อท่านรู้แล้วก็คงจะหลีกเลี่ยง หรือไม่ก็แสดงปาฏิหาริย์แปลงสิ่งเลวร้ายให้กลายเป็นดีได้ เมื่อพวกนิครนเข้าไปข้างในตามคำนิมนต์แล้ว เจ้าหน้าที่ที่สิริคุตจัดไว้ก็นิมนต์ให้นั่ง นิครนทั้งหมดได้นั่งพร้อมกัน และทันใดนั้น เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ขาเก้าอี้ขาหลังผลัดจากเชือก นิครนทั้งหมดก็หงายหลังตีลังกา ตกลงไปในหลุม จมโคลนผสมอุจจาระ พอได้สติก็ตะเกียกตะกายจะขึ้นปากหลุม เจ้าหน้าที่ของสิริคุตก็ช่วยกันเหนี่ยวขึ้น พอขึ้นมาได้ ยังไม่ทันหายงง พวกมือกระบองทั้งหลายก็หวดกระบอง กระหน่ำลงไปอีกเป็นการลงโทษ เพื่อบอกให้รู้ถึงความผิดที่หลอกลวงชาวโลก ให้หลงเชื่อว่าตนเป็นผู้วิเศษ ทันทีที่ถูกหวดด้วยกระบอง ซึ่งเหมือนเป็นการตีให้ตกใจซ้ำอีก พวกนิครนก็ตื่นตูม โลดแล่นวิ่งหนีออกจากบ้านไป อย่างไม่คิดห่วงอะไรกันอีกแล้ว แต่เนื่องจากทางที่วิ่งไปนั้นเป็นทางลื่น เพราะสิริคุตสั่งให้คนเอาปูนขาวโรยไว้ พอวิ่งไปได้หน่อย ก็ถลาลื่น หกล้มหัวปักหัวปำ จึงเป็นโอกาสที่มือกระบองชุดที่สองได้ออกมาทำงาน ไล่กวดตีอย่างมันมือ คอรหทิน แค้นเคืองสิริคุตมาก ที่ทำให้ตนต้องเสียหน้าอย่างนั้น จึงไม่พูดด้วยเป็นเวลาครึ่งเดือน แต่ในที่สุดก็คิดได้ว่าการทำอย่างนี้มีแต่จะเสียเปรียบสิริคุตฝ่ายเดียว ทางที่ดีควรจะหาทางแก้เผ็ดสิริคุตบ้าง จึงกลับไปตีสนิทคืนดีกับสิริคุตใหม่ สิริคุตเองก็ไม่ได้ถือสาครหทินมากนัก ในเมื่อรู้ว่าศาสดาที่เพื่อนนับถือนั้นไม่ใช่สัพพัญญูจริง ก็ไม่ว่าอะไร ดังนั้นเมื่อคอรหทินกลับมาคืนดีด้วยใหม่ ก็สนองตอบมิตรภาพเป็นอย่างดีเหมือนเดิม ครั้นเห็นว่าสิริคุตยอมดีด้วยกันอย่างเดิมด้วยแล้ว แผนการแก้แค้นของคอรหทินก็ได้จังหวะ คอรหทินบอกสิริคุตให้ไปช่วยนิมนต์พระพุทธเจ้ามาฉันที่บ้าน สิริคุตเองก็มิได้วางใจในคอรหทินเหมือนดังเช่นก่อน เพราะพฤติการของคอรหทินในระยะหลังนี้ฟ้องให้รู้เป็นในว่าเขาเจ็บแค้นและต้องการจะแก้แค้นอยู่ตลอดเวลา แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่กล้าขัดเพื่อน เพราะความเกรงใจ จึงเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่วัดเชตวันแล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เพื่อนของข้าพระองค์ ชื่อคอรหทิน สั่งให้มานิมนต์พระพุทธองค์ พร้อมด้วยพระสงฆ์สาวกอีก500รูป ไปฉันภัตตาหารที่บ้านของเขาในวันพรุ่งนี้ แต่ว่าวันก่อนนั้น ข้าพระองค์ได้นิมนต์ศาสดาของเขา คือพวกนิครนให้ไปฉันที่บ้านของข้าพระองค์เหมือนกัน ข้าพระองค์ได้ทดสอบท่านเหล่านั้นว่าเป็นสัพพัญญูอย่างที่คอรหทินว่าไว้จริงหรือไม่ ทดสอบแล้วเมื่อเห็นว่าไม่เป็น จึงโบยตีไล่ออกจากบ้าน โดยที่ไม่ได้ให้ฉันอะไรเลย คอรหทินก็โกรธข้าพระองค์มาก ข้าพระองค์จึงไม่รู้ว่าเขาทำครั้งนี้เพื่อจะเป็นการแก้แค้นข้าพระองค์หรือไม่ ขอพระองค์ใคร่ครวญดูเถิด หากเห็นสมควรก็โปรดรับนิมนต์ไว้ แต่ถ้าไม่เห็นสมควรก็ขออย่าได้รับไว้เลยพระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าทรงใคร่ครวญดูด้วยพยานตามที่สิริคุตกราบทูล ก็ทรงเห็นว่าขณะนี้คอรหทินกำลังเตรียมสั่งให้คนขุดหลุมใหญ่ไว้ในระหว่างเรือนสองหลัง เอาฟืนไม้ตะเคียนประมาณ80เล่มเกวียน ใส่จนเต็มหลุมแล้วสุมไฟไว้ จุดมุ่งหมายก็เพื่อต้องการที่จะให้พระองค์และพระสาวกตกลงไปในหลุมฐาน เหมือนอย่างที่พวกนิครนตกลงไปในหลุมคูถมาแล้ว จากนั้นพระองค์ก็ใคร่ครวญต่อไปว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีก ก็ทรงเห็นว่าเมื่อพระองค์ไปถึงจักเหยียดพระบาทไปเหนือหลุมฐานเพลิง ทันทีที่พระองค์เหยียดพระบาทออกไปนั้น เสื่อลำแพนที่ปิดคลุมหลุมอยู่ก็จักอันตรธานหายไป กลายเป็นมีดอกบัวขนาดใหญ่เท่าล้อผุดขึ้นมาแทนที่หลุมฐานเพลิง ครั้นแล้วพระองค์พร้อมด้วยเหล่าสาวกก็จักเหยียบกลีบดอกบัวไปนั่งประจำที่อาสนะ เวลาเดียวกันประชาชนจำนวนมากก็จะมาชุมนุมคอยดูเหตุการณ์ พระองค์ก็จะได้โอกาสทำการอนุโมทนา ทั้งคอรหทินและสิริคุตได้ฟังอนุโมทนานั้นแล้ว ก็จะได้ตรัสรู้ธรรม สำเร็จเป็นพระโสดาบัน พระพุทธเจ้าทรงเห็นประโยชน์ที่สิริคุตและคอรหทินจะได้รับการเสด็จไปของพระองค์อย่างนั้นแล้ว จึงทรงรับอาราธนา และเสด็จไปบ้านของครหทินในวันรุ่งขึ้น พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ ครหทินดีใจมากที่โอกาสแก้แค้นของตนได้มาถึงแล้ว จึงรีบออกมารับเสด็จพร้อมทั้งทูลอาราธนาให้เข้าไปในบ้านทันที ครหทินทูลอาราธนาให้พระพุทธเจ้าเสด็จเข้าไปประทับนั่งที่อาสนะพระองค์เดียวก่อน เพราะตั้งใจว่าจะจัดการกับพระพุทธเจ้าองค์เดียวก็พอ พระพุทธเจ้าก็เสด็จไปตามที่ครหทินนิมนต์ และทันทีที่พระพุทธองค์เหยียดพระบาทออกไปเหนือหลุมฐานเพลิง เสื่อลำแพนก็พลันอันตรธานหายไป กลายเป็นมีดอกบัวขนาดใหญ่เท่าล้อผุดขึ้นมาแทนที่หลุมฐานเพลิง จากนั้นพระพุทธเจ้าก็เสด็จดำเนินเหยียบกลีบบัวไปประทับนั่งบนพุทธอาฏติดตามด้วยหมู่ภิกษุสาวก เมื่อเหตุการณ์กลับตาลปัตรเช่นนั้น ครหทินก็รู้สึกตกใจเป็นที่สุด ร้อนวูบวาบไปทั่วทั้งร่างกาย ครั้นเห็นว่าไม่มีทางออกอย่างอื่นแล้ว นอกจากข้าวยาคู ข้าวสวย ตลอดจนของหวานต่างๆ ที่บอกสิริคุตว่าเตรียมไว้พร้อมแล้วนั้น แท้จริงแล้วก็ไม่มีเลยสักอย่าง จึงเข้าไปหาสิริคุตซึ่งกำลังนั่งยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ พร้อมทั้งอ้อนวอน ขอให้สิริคุตช่วยด้วย สิริคุตก็แกล้งทำเป็นโกรธในตอนแรก แต่ตอนหลังก็ปลอบครหทินไปด้วยความเชื่อมั่นในพระพุทธบารมีว่า ไม่เป็นไรหรอกเพื่อน เรื่องเล็กน้อย กลับไปดูที่ตุ่มใหม่สิ ป่านี้ ข้าวต้ม ข้าวสวย ตลอดจนขนมนมเนย ไม่เต็มตุ่มไปแล้วหรือ ครหทินรู้สึกแปลกใจมากที่เห็นสิริคุตพูดอย่างใจเย็น จึงรีบกลับไปดูที่ตุ่ม ที่ตั้งอยู่หลังบ้าน ทันใดนั้นเองก็แทบตะลึงและปรากฏว่าตุ่มเปล่าทุกตุ่มกลับเต็มไปด้วยข้าวและขนมมากมาย หายจากตกตะลึงแล้วก็เกิดปิติซาบซ่านขึ้นมาแทนที่ สั่งให้คนช่วยนำเอาข้าวและขนมออกไปตักถวายพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสาวก ฝ่ายพระพุทธเจ้าเสวยพระกายาหารเสร็จแล้วก็ตรัสอนุโมทนา ครหทินและสิริคุตได้ฟังอนุโมทนาแล้วก็ได้บรรลุโสดาปัตติผลในที่นั้นเอง